นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคน เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราชมวิดีโอกันแล้ว ให้นักเรียนมาทำใบงานเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ ครูผู้สอนคุณครูชื่ออะไรคะนักเรียน นักเรียนจำกันบ้างได้ไหมคะ คุณครูชื่อคุณครูนิธินันท์จันทรทีปะค่ะ โรงเรียนโรงเรียนบ้านสัพพทีปนักเรียนก็ใส่ลงไปเลย นักเรียนมาดูใบงานที่หนึ่งค่ะ ใบงานที่หนึ่งให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่เหมือนเดิมนะคะ ใบงานที่หนึ่งให้เติมคำให้ถูกต้อง พุทธศักราชหรือพศคืออะไรให้จากที่นักเรียนดูในวิดีโอไปแล้วคริสตศักราชหรือคศคืออะไรนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงมาตอบ ฮิจเราะห์ศักราชหรือฮศคืออะไรให้นักเรียนตอบลงไป ต่อไปนักเรียนมาดูใบงานที่สองค่ะ ใบงานที่สองเป็นวิธีการเทียบศักราชแบบต่างๆ นักเรียนมาดูค่ะ คำถามแรกถามว่าพุทธศักราช ก็คือพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตรงกับคริสตศักราชใดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงกับคริสตศักราชใดวิธีการหาให้นักเรียนนำอะไรคะ นำอะไรมาลบคะลูก นำ ห้าร้อยสี่สิบสาม ห้าร้อยสี่สิบสาม มาลบนะคะ นำมาลบ แล้วจะได้คำตอบเป็นคริสตศักราชนะ ทำทุกข้อค่ะ ถ้าทำพศให้เป็นคศก็คือนำ ห้าร้อยสี่สิบสาม มาลบจะได้คริสตศักราช แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้านักเรียนจะทำคริสตศักราช สมมุติว่าตรงนี้เป็น สองพันสิบสี่ แต่ถ้านักเรียนจะทำคริสตศักราช ให้เป็นคศ ให้นักเรียนนำอะไรคะ ให้นักเรียนนำ ห้าร้อยสี่สิบสาม มา มาทำอะไรคะลูก มาบวก เดี๋ยวนะคะ ครูกดเครื่องหมายบวกก่อน อ่ะ ให้นำ ห้าร้อยสี่สิบสาม มาบวก ก็จะได้เท่ากับคำตอบเป็น เป็นพศ นะคะ เป็นพศ คำตอบออกมาก็จะเท่ากับ พศ ก็คือพุทธศักราช คำตอบก็จะเป็นพุทธศักราชค่ะ แต่ถ้านักเรียนนำมาลบนะคะ คำตอบก็จะเป็นคศค่ะ ก็จะเป็นคริสตศักราช นะคะ อันนี้คือวิธีการหานะคะ หลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนทำข้อต่อไปเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ครูยกตัวอย่างเฉยๆนะ ช่องนี้นะ คือการหาพศ แต่ตอนนี้ในโจทย์นี้ต้องการให้นักเรียนหา ในโจทย์ต้องการให้นักเรียนหาคริสตศักราช เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเอา ห้าร้อยสี่สิบสาม มาลบค่ะ นะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ทุกข้อนะ ให้นักเรียนมาดูใบงานที่สามค่ะ ใบงานที่สามนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่เหมือนเดิมนะคะ ใบงานที่สามนี้ให้นักเรียนนะคะ เติมลงไปให้ถูกต้อง เอ๊ะ เติมยังไงนะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะ อ่ะ มาดูเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในตัวนักเรียน นักเรียนเกิดวันที่เท่าไหร่คะ นักเรียนก็เขียนวันเกิดก่อนค่ะ วันเกิดนะ นักเรียนอาจจะเขียนวันเกิดลงไป วันเกิดของเด็กชายอะไรคะ นักเรียนเขียนชื่อตัวเองลงไปเลย เด็กชายอะไร ใส่ลงไปค่ะ แล้วนักเรียนเกิดพศอะไร คุณครูไม่มั่นใจว่านักเรียนเกิดพศอะไร สมมุตินะคะ นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะ นักเรียนไม่ต้องลอกคุณครูนะคะ สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อ่ะ สมมุติว่านักเรียนเกิดพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตรงกับคริสตศักราชใด เมื่อกี้คุณครูสอนไปแล้ว จะตรงกับคริสตศักราชใด นักเรียนจะต้องนำอะไรมาลบคะลูก นำห้าร้อยสี่สิบสามมาลบค่ะนักเรียน มาลบนะ ได้เท่าไหร่ คือคำตอบของคริสตศักราช อย่างนี้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างของข้อที่หนึ่ง ข้อต่อไปเมื่อมีอะไรความสำคัญกับนักเรียนอีก มีวันเกิดแล้ว